เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ พลอยไม่ เงียบ ดวงดาวหันมาตวาดใส่หมอไม้จนเขาสะดุ้งหน้าตาของเธอไม่ใช่พยาบาลสาวแสนสวยอีกแล้วมันมีแต่รอยเหี่ยวย่นที่ถูกทำลายจากกาลเวลาดวงตาที่จ้องมองเขานั้นไร้แววความเป็นมนุษย์อย่างสิ้นเชิงหมอไม้นิ่งราวกับถูกสาปให้กลายเป็นรูปปั้นหินเขาได้แต่มองดวงดาวทำพิธีร่ายมนต์อยู่บนตัวของน้องสาวเสียงบ่นพึมพำเป็นจังหวะบางครั้งก็ยานคล้ายกับฮัมเพลงบางครั้งก็เร็วจนฟังไม่รู้เรื่องดวงดาวเอาเลือดของพลอยมาป้ายตามเนื้อตามตัวเป็นสัญลักษณ์ต่างๆที่หมอไม้ก็มองไม่ออกว่ามันคืออะไร ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลสารวัตรบาสติดต่อสื่อสารกับตำรวจรุ่นพี่ผ่านวิทยุคลื่นสั้นเขาคอยติดตามความคืบหน้าการช่วยหมอไม้ด้วยความวิตกไอ้บาสแย่แล้วว่ะ ยังไงพี่แย่ยังไง ก็ไอ้โรงงานร้างที่ลูกน้องมึงตามแกะรอยมานะมันไม่มีมันหายไป หายไปหายไปได้ยังไงวะพี่ สารวัตรหนึ่งยืนเกาหัวแกรกๆมองบึงน้ำขนาดใหญ่ตรงหน้าตามพิกัดที่ลูกน้องของสารวัตรบาสแจ้งมาความจริงเบื้องหน้าของเขาต้องเป็นโรงงานร้างขนาดใหญ่แต่นี่กลับกลายเป็นบึงน้ำกว้างเวิ้งว้างไปเสียได้ กูก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแต่มันหายไปเลย โถ่เว้ย สารวัตรบาสสบถเสียงดังสารวัตรหนึ่งเข้าใจความรู้สึกของนายตำรวจรุ่นน้องเป็นอย่างดีเขาจึงไม่ได้ว่ากล่าวแต่อย่างใด เสียงรถยนต์แล่นเข้ามาจอดห่างจากเขาไม่ไกลนักสองนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เดินหน้าเครียดเข้ามาหาเขามีตำรวจหญิงชายเดินตามมา 4-5 คน ยังไงวะเนี่ยไอ้หนึ่ง นั่นสิพี่ผมก็งงอยู่เนี่ยก็ลูกน้องของไอ้บาสมันตามแกะรอยและซุ่มดูอยู่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโรงงาน แล้วไอ้สิ่งปลูกสร้างที่โคตรใหญ่มันจะหายไปได้ยังไงวะมึงแน่ใจหรือเปล่าไม่ใช่ว่าลูกน้องของไอ้บาสมันเมาแดกนะ สารวัตรหนึ่งหันไปตอบกับผู้กำกับสมชายเขาไม่รู้จะพูดอะไรออกไปดีมันสับสนวุ่นวายจับต้นชนปลายไม่ถูก มีเสียงเอะอะโวยวายดังมาทางเบื้องหลังสองนายตำรวจหันไปดูก็เห็นว่าลูกน้องสองสามคนกำลังช่วยกันพยุงร่างตำรวจหญิงคนหนึ่งเข้าข้างทาง เอาเกิดอะไรขึ้น หมู่เกสรเป็นลมค่ะเห็นบ่นว่าปวดท้องประจำเดือนตั้งแต่อยู่บนรถแล้วค่ะท่าน ตำรวจหญิงคนหนึ่งตอบผู้กำกับสมชายเสียงดังฟังชัดพลางช่วยเพื่อนตำรวจกึ่งลากกึ่งพยุงหมู่เกสร เข้าไปพักใต้ร่มไม้ข้างทางอย่างทุลักทุเล ปวดท้องเหม็นโอ้ยกูจะบ้าตาย ผู้กำกับสมชายอุทานพลางเอาฝ่ามือตบหน้าผากเพียงแค่โรงงานขนาดใหญ่หายไปกลายเป็นบึงน้ำเขาก็มึนงงพอแล้วนี่ลูกน้องดันมาเป็นลมเพราะปวดประจำเดือนอีก แล้วจะเอายังไงวะบอกตรงๆกูตันแล้วเนี่ย นั่นสิพี่ผมก็ตัน สารวัตรหนึ่งหันไปตอบคำถามนายตำรวจรุ่นพี่ในขณะที่พวกเขากำลังใช้ความคิดอย่างหนักอยู่นั้นจู่ๆก็มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนชายคนนั้นเดินตรงมาที่พวกเขาด้วยใบหน้าง่วงซึมเขาแต่งกายด้วยชุดธรรมดาทั่วไป เสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ ที่แขนซ้ายมีรอยสักให้เห็นเด่นชัดใบหน้ากลมดวงตาดูราวกับพร้อมจะพาตัวเองเข้าสู่ห้วงนิทราอยู่ตลอดเวลาทรงผมที่ฟูฟ่องยุ่งเหยิงดูไม่เป็นระเบียบนั้นไม่ว่าจะมองอย่างไรก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาทั่วไป เฮ้ยน้องออกมาจากบริเวณนี้ก่อนตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ชายคนนั้นทวนคำพูดของสารวัตรหนึ่งหน้าตายเขามองข้ามไหล่ผู้กำกับสมชายนิดหนึ่งแล้วเบะปากพยักหน้าน้อยๆ เออรู้แล้วก็ออกไปก่อน ว่าแต่ปฏิบัติงานอะไรล่ะ ก็แล้วเองจะรู้ไปทำไมวะ สารวัตรหนึ่งเริ่มโมโหกับท่าทีกวนประสาทของชายคนนั้นเขาตะคอกถามอย่างอารมณ์เสียแต่ชายคนนั้นกลับทำท่าราวกับไม่สนใจในตัวนายตำรวจผู้พูดจาโผงผางเขาหันไปจ้องบึงน้ำนั้นนิ่งผู้กำกับสมชายก็มีความรู้สึกแปลกๆกับเหตุการณ์นี้เขารู้สึกได้ว่าชายคนนี้มีความลึกลับอะไรซ่อนอยู่ มึงจะออกไปดีๆหรือจะให้กูจับโยนออกไป เดี๋ยวก่อนนิดนึงอย่าใจร้อนสิ ผู้กำกับสมชายรั้งแขนตำรวจรุ่นน้องที่ปรีเข้าหาชายแปลกหน้าการกระทำนั้นสามารถดึงความสนใจชายลึกลับให้หันมาจ้องหน้าเขาได้ผู้กำกับสมชายแปลกใจหนักเมื่อจู่ๆชายคนนั้นก็ยิ้มออกมาน้อยๆมีอะไรให้เราช่วยไหมคุณประชาชน คุณนั่นแหละมีอะไรให้ผมช่วยไหม <laughs> ผู้กำกับสมชายถึงกับงงหนักเมื่อผู้ชายคนนั้นตอบคำถามเขาด้วยคำถามแล้วจู่ๆความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัว หรือคนคนนี้จะช่วยเราได้ จะว่ามีมันก็มีนะมีเวลาฟังไหมล่ะ ยาวไหมล่ะถ้ายาวไม่ต้องเล่าก็ได้นะผมจะไปนอน คำพูดจาที่กวนโทสะนั้นยิ่งเพิ่มดีกรีความดุเดือดของอารมณ์ให้แก่สารวัตรหนึ่งเขาปรีเข้าใส่ชายแปลกหน้าอย่างเอาเรื่องพร้อมสบถคำหยาบคายเสียงดังร้อนถึงรองผู้กำกับณรงค์ต้องรั้งตัวเขาไว้สุดแรงผู้กำกับสมชายหาได้สนใจอากับกิริยาของตำรวจรุ่นน้องเขาจ้องตาชายลึกลับนั้นในขณะที่ชายคนนั้นจ้องเขากลับเช่นกันจากการประสานสายตาทำให้ผู้กำกับสมชายได้รับรู้ว่าชายคนนั้นพร้อมแล้วที่จะรับฟังปัญหาที่พวกเขาเจออยู่ในขณะนี้เขาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ชายคนนั้นฟังอย่างละเอียดผู้กำกับสมชายเองก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งใดกันที่ดลจิตดลใจให้เขาบอกชายคนนี้ทุกเรื่องแต่ความมั่นใจประหลาดบอกกับเขาเพียงอย่างเดียวว่าชายคนนี้ช่วยเขาได้ อ่าฮะโรงงานหายไปทั้งหลังหมอผีฟันตะกรุดกันกระสุนถอนสะกดวิญญาณ มันคงจะเชื่อยากแต่ทุกอย่างที่เล่านะเรื่องจริงทั้งนั้น ก็นะถ้าคุณเชื่อเรื่องผีสางนางไม้สะกดไอ้โรงงานทั้งหลายหายไปนี่มันอาจจะเป็นเรื่องมนต์ดำคาถาก็ได้นะ คาถาเหรอ ก็ไหนๆเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วและจากที่ฟังคุณเล่ามาถ้าจะคิดแบบนั้นก็ไม่น่าแปลกตรงไหนนี่ใช่ไหม ชายคนนั้นพูดพลางยิ้มมุมปากตอนนี้ผู้กำกับสมชายเริ่มรู้สึกแล้วว่ากิริยาแบบนี้สมควรโดนถูกกระทืบจริงๆนั่นแหละแต่สิ่งที่ชายคนนี้พูดนั้นเล่ากลับสำคัญกว่าทำไมเขาถึงไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้กันหนอ ก็แล้วถ้ามันเป็นมนต์ดำอย่างที่คุณว่าจริงผมควรทำยังไงล่ะ ก็ ถ้ามันเป็นมนต์คาถาจริงเราก็แค่ทำให้มันเสื่อมไงง่ายจะตายไม่เคยอ่านหรอของส่งของเสื่อมอะไรเนี่ยนิยายผีเล่ม5 บาท 10 บาทยังมีบอกไว้เลย ทำให้เสื่อมทำยังไงล่ะ เฮ้ยอุตส่าห์ไต่เต้าจนเป็นถึงผู้กำกับตามจับผู้ร้ายคนสำคัญแกะรอยมาจนถึงที่นี่ดันมาตายน้ำตื้นซะได้นะผู้กำกับสมชายสกุลเกริกไกร คุณรู้ได้ยังไง ผู้กำกับสมชายอุทานด้วยความประหลาดใจ ในขณะนี้เขาอยู่ในชุดลำลองถึงชายคนนั้นจะรู้ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่แต่มันยากที่จะอธิบายว่าเหตุใดถึงรู้ยศและชื่อสกุลของเขาได้ทั้งสารวัตรหนึ่งและรองผู้กำกับณรงค์ถึงกับอ้าปากค้างเช่นกันชายคนนั้นไม่ตอบคำถามของผู้กำกับสมชายแต่เขากลับพูดอะไรบางอย่างออกมา อาถรรพ์มนต์ดำของขลังน่ะทำให้เสื่อมได้ด้วยของสกปรกนะผู้กำกับ จากนั้นชายลึกลับก็เดินผ่านเข้าไป จังหวะนั้นผู้กำกับสมชายจู่ๆก็เกิดขนลุกวาบอย่างไม่มีสาเหตุเขานึกทบทวนคำพูดของชายลึกลับกลับไปกลับมาและจู่ๆก็อุทานอย่างตื่นเต้น หมู่เกสร สารวัตรหนึ่งและรองผู้กำกับณรงค์ยังคงสับสนอยู่ผู้กำกับสมชายร้องเรียกชายคนนั้นได้ทันก่อนที่เขาจะเดินไปไกล เดี๋ยวคุณเป็นใครกัน ชายคนนั้นหยุดกึกจากนั้นก็หันมายิ้มน้อยๆด้วยดวงตาที่ปรืออยู่ ใครๆก็เรียกผมว่าไตรโศกนะ แล้วเขาก็เดินจากไป ผู้กำกับสมชายยืนนิ่งอยู่ครู่ก็เรียกหานายตำรวจหญิงที่เป็นลมคนนั้นคำสั่งที่ค่อนข้างแปลกแต่จริงจังถูกพูดออกมาจากนายตำรวจยศใหญ่ บรรดาลูกน้องต่างก็งงงวยแต่ไม่กล้าปฏิเสธได้แต่ก้มหน้าก้มตารับคำสั่งและปฏิบัติตาม หมู่เกสรคุณลงไปในบึงนั้นสิ ตำรวจหญิงทำหน้าราวกับจะร้องไห้เธอถูกเรียกมาปฏิบัติหน้าที่แบบเร่งด่วนทั้งที่เธอไม่สบายจะด้วยสาเหตุใดๆก็ตามเธอไม่อาจปฏิเสธคำสั่งเบื้องบนบัญชาลงมาได้เธอต้องหอบหิ้วสังขารที่อ่อนแรงและปวดร้าวมาตากแดดตากลมจนกระทั่งหน้ามืดยังไม่พอนายตำรวจยศใหญ่จากเมืองหลวงยังมาสั่งให้เธอเดินลงไปสำรวจบึงน้ำนั่นอีกเล่าเหตุใดคนใหญ่คนโตถึงได้มีความคิดวิปริตโง่เขลาเช่นนี้ภาพเบื้องหน้าจะดูยังไงก็แค่บึงน้ำเท่านั้นนี่ผู้กำกับคิดว่าโรงงานซ่อนอยู่ข้างใต้ผิวน้ำที่สงบเงียบหรืออย่างไรกันโง่เง่าสิ้นดี หมวดเกสรตัดพ้อในใจเธอหน้าบึ้งน้ำตาคลอเบ้าค่อยๆก้าวลงจากขอบถนนทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นน้ำสิ่งที่ทำให้ตำรวจทั้งหมดถึงกับตะลึงตาค้างลมแทบจับก็ปรากฏแก่สายตาบึงน้ำที่สงบนิ่งราบเรียบเกิดการกระเพื่อมอย่างแรงแล้วภาพที่เห็นก็เปลี่ยนไปในบัดดลจากพื้นที่โล่งที่มีแต่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลกลับกลายเป็นตึกร้างขนาดใหญ่โผล่มาแทนที่หมู่เกสรที่กับขาอ่อนและล่ำและลากพูดออกมา หนูเปล่าทำอะไรนะคะผู้กำกับ ไม่หรอกคุณทำแล้วก็ทำดีมากด้วยไปนั่งพักเถอะเสร็จงานผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเอง ผู้กำกับสมชายวางมือบนบ่าของหมู่เกสร พลางพูดด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มแต่มันเป็นยิ้มที่เจ้าเล่ห์น่ากลัวสายตาเขาจ้องโรงงานนั้นเขม็ง ไปจัดการซะให้มันจบๆผู้กำกับสมชายออกคำสั่งพลางเดินนำหน้าทุกคนสารวัตรหนึ่งและรองผู้กำกับณรงค์พยักหน้าให้กันและออกเดินตามหลังรุ่นพี่ไปอย่างกระชั้นชิด ท่านจะเข้าไปเหรอครับ ให้พวกผมไปตรวจสอบก่อนเถอะครับถ้ามีใครซุ่มอยู่ท่านจะได้ไม่ต้องเสี่ยง โดยการส่งลูกน้องไปเสี่ยงตายแทนเนี่ยนะเชื่อผมเถอะว่าพี่สมชายไม่ใช่นายตำรวจเหมือนที่ผู้คุณเคยเจอตำแหน่งผู้กำกับของเขาไม่ได้มาแบบฟลุกๆหรอกนะ รองผู้กำกับณรงค์หันมาตอบแล้วนายตำรวจทั้งสามก็ค่อยๆเร้นกายเข้าไปในโรงงานร้างนั้นอย่างเงียบกริบเมื่อเห็นว่าผู้นำเป็นคนกล้าได้กล้าเสียความฮึกเหิมจึงเกิดขึ้นแก่ลูกน้องอย่างไม่ต้องสงสัยตำรวจที่เหลือยกเว้นหมู่เกสร พากันตามเข้าไปด้วยหัวใจที่ถูกไฟแห่งความกล้าเผาไหม้จนลุกโชน แยกกันนะกูจะตรงไปทางนี้ไอ้รงไอ้หนึ่งแบ่งกำลังแล้วแยกกันไปคนละทางเราจะตีโอบที่นี่ด้วยกำลังคนแค่นี้แหละ ผู้กำกับสมชายออกคำสั่งตำรวจรุ่นน้องพยักหน้ารับคำก่อนจะแยกย้ายไปคนละทาง ตลอดโถงทางเดินที่รกร้างนั้นผู้กำกับสมชายก้าวเดินอย่างระมัดระวังที่สุดเขาไล่สำรวจทีละห้องหวังว่าจะเจอกับบุคคลเป้าหมายไม่คนใดก็คนหนึ่งกำนันทาหรือหมอไม้ใครก็ได้แต่ด้วยว่ามีห้องหับมากเกินไป และบางห้องประตูยังปิดสนิทไอ้ครั้นจะเปิดสำรวจทุกห้องก็คงเสียเวลาผู้กำกับสมชายยืนนิ่งครุ่นคิดว่าจะเอาอย่างไรดี พึ่งศรัทธาสิผู้กำกับศรัทธาเท่านั้นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เสียงในมโนสำนึกบอกเขาเช่นนั้นผู้กำกับสมชายพนมมือขึ้นอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลับตาแล้วพูดกับตัวเองเบาๆผมเป็นตำรวจมาที่นี่เพื่อจัดการคนชั่วช่วยคนเดือดร้อนขอผีสางเทวดาจงช่วยเปิดทางให้หาพบด้วยเถิด จู่ๆสายตาของผู้กำกับก็เหลือบไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งปลิวไสวอยู่ตรงมุมมุมหนึ่งสุดทางเดินเขาเพ่งอยู่ครู่ใหญ่ จึงจับรายละเอียดได้ว่านั่นคือชายกระโปรงสีฟ้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนแอบอยู่กำลังที่จะเดินไปดูชายกระโปรงที่เห็นปลิวไสวตามแรงลมก็อันตรธานหายไป ผู้กำกับสมชายรีบวิ่งไปยังจุดนั้นทันทีมันเป็นผนังของตึกไม่มีทางเข้าทางออกใดๆและที่สำคัญมันเป็นทางตันถ้าเมื่อครู่มีคนยืนอยู่ไม่มีทางเลยที่จะเล็ดลอดสายตาเขาไปได้นอกจากจะหายไปเฉยๆผู้กำกับสมชายยืนงงเป็นไก่ตาแตกอยู่พักใหญ่บัดนี้เขานึกอะไรไม่ออกจู่ๆความคิดก็ตันเอาดื้อๆที่สำคัญเขามั่นใจว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่นี่แต่มันเป็นแค่ผนังตันๆกับโถงทางเดินโล่งๆเขาได้แต่ยืนสับสนกับความคิดที่ตีกันมั่วไปหมดของตัวเอง อยู่ในนี้ถูกบังไว้ มีเสียงกระซิบของผู้หญิงดังขึ้นข้างหูของผู้กำกับสมชายเขาขนลุกเกลียวเสียวสันหลังว่าบัดนี้เริ่มมั่นใจแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งเร้นลับอะไรก็ตามเข้าข้างและชี้ทางให้เขาแล้วแต่เขาจะทำอย่างไร ในเมื่อมันเป็นผนังเปล่าๆไม่มีทางเข้าแล้วคำพูดของชายลึกลับก็แล่นเข้ามาในหัวอย่างรวดเร็ว อาถรรพ์ของขลังสกปรกเสื่อม เขารีบวิทยุเรียกหมู่เกสรทันที หมู่เกสรมาหาผมหน่อยผมต้องการให้คุณช่วย ไม่นานตำรวจหญิงก็กระหึดกระหอบเข้ามาจากการบอกทางเป็นระยะของผู้กำกับสมชายเมื่อมาถึงเขาก็ชี้ไปที่ผนังพลางพูดอย่างหนักแน่น คุณช่วยทำแบบเมื่อกี้ทีหนึ่งสิ หมู่เกสรยืนคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เข้าใจในคำพูดของผู้บังคับบัญชาเธอทาบฝ่ามือลงบนผนังเบาๆพลันประตูไม้เก่าๆที่มีอักขระถูกเขียนไว้ด้วยเลือดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาทั้งคู่ จบเรื่องนี้เมื่อไหร่กูจะลาบวชให้รู้แล้วรู้รอด ผู้กำกับสมชายพูดพลางถีบประตูอย่างแรง เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้โปรดติดตามตอนจบใน EP ต่อไปนะครับขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโซ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel แล้วอย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ